คมคำข่าววันนี้เสนอคำว่า รางวัลนำจับ เป็นที่ฮือฮาขึ้นมาทันทีเมื่อ ดี เอส ไอ ตั้งรางวัลนำจับชายชุดดำหนึ่งล้านบาท การตาย เก้าสิบแปด ศพ บาดเจ็บอีกกว่า สองพัน คน มี เจ็ด คดี สิบสอง ศพเท่านั้นที่ยังไม่อาจระบุผู้กระทำได้ ในจำนวนนี้รวมถึงการเสียชีวิตของพันเอกร่มเกล้าทุวธรรม พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง ก็ไม่รู้ข่าวนี้จะทำให้มาร์คเทือกวิทย์ปิ้วกระตู้บูที่จะได้เงินรางวัลนำจับตั้ง เจ็ด ล้านหรือเปล่า เพราะแถกเหงือกยืนยันมาโดยตลอดว่าชายชุดดำฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน แสดงว่าต้องมีเบาะแสมีข้อมูลรู้ตื้นลึกหนาบาง มีอะไรก็น่าจะเอามาบอกกล่าวเล่าแจ้ง ดี เอส ไอ เขาซะ ดีกว่าไปเปิดเวทีโก่งคอด่าคนอื่นเขาข้างเดียว เพราะถ้าพูดมากรู้มากแล้วไม่ส่งข้อมูลให้ ดี เอส ไอ ก็จะทำลายความน่าเชื่อถือในคำพูดตัวเอง นอกจากว่าไอ้ที่พูดไปทั้งหมดก็แค่วาทกรรมตามหาแพะ ยิ่ง ดี เอส ไอ ตั้งรางวัลนำจับอย่างนี้ ยิ่งทำให้ความหวังใช้ชายชุดดำเป็นแพะของมาร์คเทือก รวมทั้งเครือข่ายแมลงสาบยิ่งเลือนลาง พูดอะไรไม่ถนัดปาก ชายชุดดำทำให้ประชาธิปัตย์ถลำลึกไปแล้วจริงๆ